อันนี้เป็นผู้แทนของเรา สาธุ สังฆังนะมามิ ต่อไปต้อง
สัมมา สัมพุทธัสสะ อะระหะโต สัมมา นวาทาสมาหิวะติโย อนุปาทาวาตถาคตานังอิภะคะวะโตปัจจโส สุภะคะวะเอ
บุญกุศล อุทิศให้ญาติพี่น้องบุพการี นะ นะหันผ้าไตรสองฝ่าย พุทธังภควันตังอภิวาเท
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
โเสนะกิติปาริวาเส ติสัมภาเม
ครับได้ทำภัตกิจฉันภัตตาหารเพลนะครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสิบท่านมีราย
ปันเตปุระจีวรัง อัสสามิตังไมหังภาคุนัง
สาธุ สาธุ ถวายพร้อมกันเลยนะครับถวาย
ลืมไทยตรงไปลงเศรษฐี มีเงิน เธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาด